อย่างมีตำรวจไปที่งานของที่พัทลุงอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าอ้าวก็ตอนนี้มันก็น่าจะจัดได้อยู่แล้วนี่แล้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแบบเนี้ย
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันดูแบบมันดูไม่ใช่อ่ะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะในยุคสมัยที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วไง
อืม
รัฐบาลพลเรือนแล้วไงอะไรแบบเนี้ยแล้วทำไมมันถึงยังมีอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยคือแบบเราต้องส่งเสียงไปถึงใครครับส่งเสียงไปถึง
อืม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  นายก
นายกใช่ไหม
อืม
นายกแหละ
นะ
นะกลับมาพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
ครับผม
ได้เลย โดยกฎหมายเลยนะ
อืม
อืม
นายกมีอำนาจบังคับบัญชาตำรวจนะครับ
อืมครับ
ไม่ใช่การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ถ้านายกไปบอกศาลว่าต้องตัดสินแบบนี้ไม่ได้
ครับ
อันนี้ไม่ได้แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อืม อืม
อืม
ต่อให้เป็นการแทรกแซงในทางที่เราเห็นด้วยก็ไม่ให้ทำเราไม่เอานะฮะ
ครับ
อืม
แต่ตำรวจเนี่ยโดยกฎหมายเลยอ่ะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นข้าราชการ
อืม
อืม
แทรกแซงได้
อืม
นะครับ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนายกไปบอกได้
อืม
อืม
ตำรวจไม่ควรไปคุกคามคนที่ตั้งโต๊ะลงชื่อเสนอกฎหมายไม่ว่าจะกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะกฎหมายที่เราไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ไม่
อืม
อืม
ควรไป นายกต้องบอกนะฮะ
บอกได้มีสิทธิ์บอกเลย
มีอำนาจที่จะทำและควรทำด้วย
อืม
จับนักข่าว <laughs> แต่กี้ฟังอยู่
อืมครับ
อืม
ไม่ใช่นายกพูดว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
ทำเลยไม่ต้องพูดใช่ไหมคือนี่มันขั้นตอนตำรวจอยู่
อืม
อืม
ควรจับไม่ควรจับนายกโทรกิ้งเดียวถามสน.ที่จับอ่ะ เรื่องอะไรมันมีหลักฐานไหม
อืม
ถ้ามีไม่เป็นไรนะถ้ามีไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ให้เขาทำไปแต่ว่านายกก็จะได้มาอธิบายออกสื่อได้ว่ามันมีหลักฐานหรือเปล่าเพราะอะไรใ
อืม อืม
อืม
ช่ไหมหรือถ้ามันไม่มี นายกก็บอกเลยว่างั้นปล่อยก็แค่นี้เนี่ยทำได้ทำเลย
อืม
ครับ
คือเราก็พูดกันมาตลอดไงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ under นายกไง
อันนี้มันก็รู้กันอยู่แล้ว
ใช่
แค่นั้นแหละแต่ก็คือแค่ต้องการจะยืนยันอีกครั้งไปตัดคลิปสั้นด้วยแหละไม่ใช่หรอ
อ่ะ เออ
นะฮะจะได้ชัดเจนจะได้ช่วยส่งเสียงกันหน่อย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องล่าสุดที่มีการจับนักข่าวเกิดขึ้นเนี่ยประเด็นที่ประชาชนอยากรู้จริงๆคือเมื่อนายกเห็นสิ่งนี้แล้ว1รู้สึกอย่างไรกับ 2ปฏิบัติอะไรลงไปบ้างแล้วกับเหตุการณ์นี้ในฐานะตัวเองที่เป็นรัฐบาลที่บอกเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย
นะครับ อืม เออ จะทำอะไรต่อ ใช่
มันคงจะดีกว่าถ้าเราไม่ต้องมารับคำตอบประมาณแบบให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพสื่อพอสมควร
อืม
อยู่กับผมมา 5-6 เดือนผมให้เกียรติท่านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่คำตอบที่คนกำลังรออยู่นะ
อืม
นะฮะ